อันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งฮะ อัดหน้าจอ
ได้เลย
เฮ้ย
มันแบบไหนอ่ะ
ฮะ เฮ้ย หาอันนี้ไม่เจอว่ะ
เฮ้ยใส่เสื้อดำอยู่เนี่ย
เฮ้ย อ้าวเหรออยู่นี่เหรอ
ไม่ใช่เป็นวิญญาณ
นี่นี่นี่อันนั้นใคร ฮัลโหล
นี่ไง
What's your name? ทำอะไรครับ
กินขนมปัง
What are you doing?
ของกินนะของกินในห้องน้
หิวแล้วหิวแล้วหิวแล้ว นี่ก็หิว ดูหน้าซะก่อน
ำพระเอกพระเอกเดี๋ยวจะเดี๋ยวฟ้องพระเอกเดี๋ยวฟ้องพระเอก พระเอกไม่ชอบกล้อง
ผมก็ไม่ชอบกล้องครับ
ฮะ
ไม่ชอบกล้องเลย
กูเริ่มงงไงนี่ละมันโยกยังไงวะเนี่ย
ก็ต้องอะไรขนาดนั้นก็ได้นะ
ฮะ